Eh, aproximadamente ellos participarían unos cuatro.
ผมจะหาเหยื่อตามท้องตลาดเหมือนกับเลือกผักปลาเหยื่อต้องเป็นเด็กที่ดูน่ารักบางครั้งผมต้องเฝ้ารอถึง สองสาม วันเพื่อรอให้เธออยู่คนเดียวผมจะให้ของมีค่าเล็กน้อยแก่เธอแล้วพาเธอออกไปถึงบริเวณชานเมืองหรือนอกเมืองโดยบอกว่าผมจะมีของให้แม่ของเธอเช่นกันผมพาเธอไปที่ลับตาคนผมขุดหลุมสำหรับเธอเอาไว้บางทีหลุมนั้นก็มีศพเหยื่อของคนก่อนหน้านี้อยู่แล้วผมเริ่มโอบกอดเธอและล่วงละเมิดทางเพศของเธอตอนอาทิตย์ลับขอบฟ้าเมื่อผมถึงจุดสุดยอดผมเริ่มกำมือรอบลำคอก่อนที่ดวงอาทิตย์ขึ้นผมจะบีบเต็มแรงดวงตาของเธอมันเยี่ยมมากผมดูตาคู่นั้นภายใต้แสงอาทิตย์มันเปรียบเสมือนช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ช่วงเวลาที่ตายนั้นมันช่างแสนหลงไหลที่ทุกคนทั่วไปไม่สามารถเข้าใจได้หรอกมีแต่คนที่ฆ่าคนจริงๆเท่านั้นที่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรถึงอย่างไรกว่าพวกเธอจะตายก็กินเวลามากอยู่ดีผมรอบคอบมากนะผมจะใช้เวลาอยู่กับเธอนานๆเพื่อที่จะรู้ว่าเธอสิ้นลมหายใจหรือเปล่าพวกเธอไม่เคยกรีดร้องเพราะไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเอง ช่างไร้เดียงสาจริงๆส่วนผมน่ะก็มองหาเด็กผู้หญิงต่อไปและต่อไปเปโดร อลองโซ โลเปสให้สัมภาษณ์ในหนังสือพิมพ์เดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บทสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้เป็นของเปโดร อลองโซ โลเปสชายผู้ที่ฆ่าเหยื่อไปแล้วกว่าสามร้อยรายถ้าเรื่องที่เขาเล่าเป็นเรื่องจริงอะนะในช่วงกลางทศวรรษที่เจ็ดสิบถึงต้นทศวรรษที่แปดสิบเหยื่อของเขาส่วนมากเป็นเด็กหญิงในหลายประเทศในทวีปอเมริกาใต้เช่นเอกวาดอร์โคลอมเบียและเปรูด้วยความโหดเหี้ยมอำมหิตจนเขาได้รับฉายาว่าอสุรกายแห่งเทือกเขาแอนดิสเปโดร อลองโซ โลเปสคือใคร เปโดร อลองโซ โลเปสเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ที่โคลอมเบีย เขาเป็นลูกชายคนที่เจ็ดในบรรดาลูกทั้งหมด สิบสาม คน โดยแม่ของเขาเป็นโสเภณีในเมืองเล็กๆที่มาจากเอกวาดอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า นั้น ประเทศโคลอมเบียกำลังอยู่ในช่วงโกลาหลทางด้านการเมือง เนื่องจากจอห์น อเล็กเซอร์ ไกแตน นักการเมืองขวัญใจมหาชนถูกลอบสังหาร พร้อมกับสงครามกลางเมืองก็เกิดขึ้นตามมา แถมความรุนแรงของอาชญากรรมก็ขึ้นถึงขีดสุด มีผู้คนล้มตายจำนวนมาก และนี่คือสังคมที่เปโดร อลองโซ โลเปสอยู่ณตอนนี้ ทั้งชีวิตของเปโดรสามารถสรุปได้คำเดียวเลยว่า นรก อย่างแรกเลยก็คือ ครอบครัวยากจนสุดๆแม่ก็เป็นผู้หญิงที่ชอบใช้อำนาจเลี้ยงลูกด้วยลำแข้งต่อยถีบเตะก้านคอนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เปโดรถูกพี่สาวระบายความใคร่เมื่อเขาอายุแปดขวบ ต่อมาแม่ก็รู้ว่าเขาแอบมีเพศสัมพันธ์กับน้องสาว เขาจึงถูกไล่ออกจากบ้านไป และกลายเป็นเด็กเร่ร่อนในที่สุดจากนั้นเปโดรถูกชายแปลกหน้าสูงอายุหลอกว่าจะให้อาหารกับน้ำ แต่ทว่าชายแปลกหน้าดันทำไม่ดีไม่ร้ายกับเขาทางทวารหนักนับครั้งไม่ถ้วนที่ตึกร้าง ก่อนที่จะทิ้งเปโดรไว้ที่ริมทางที่แสนหนาวเหน็บจนเกือบตาย และมันทำให้เขามีนิสัยประหลาดอย่างหนึ่งก็คือ เขากลัวคนแปลกหน้า กลัวที่ซอยคับแคบ ตึกร้าง ชอบออกหาอาหารในเวลากลางคืนที่ถังขยะ และกลัวที่จะนอนที่ร่มตลอดเวลา แต่เปโดรก็โชคดีอยู่บ้าง เมื่อเขาเดินทางไปที่โบโกตา มีครอบครัวชาวอเมริกันวัยชราครอบครัวหนึ่งเกิดความนึกสงสารหนูน้อยเปโดที่ขุดคุ้ยอาหารจากกองขยะทั้งคู่เศร้าสลดใจเมื่อเห็นสภาพของเปโดจึงพาเขาไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนเด็กกำพร้าและให้ที่พักกับเขาปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เมื่อเปโดอายุ สิบสี่ ปีชะตาก็เล่นตลกกับเขาอีกครั้งเนื่องจากเขาถูกครูวัยกลางคนคนหนึ่งที่สอนอยู่ในโรงเรียนเด็กกำพร้าล่วงละเมิดทางเพศทำให้ความกลัวในวัยเด็กเมื่ออายุ แปด ขวบหวนกลับคืนมาอีกครั้งภายหลังเกิดเหตุดังกล่าวเปโดได้ขโมยเงินโรงเรียนแล้วหนีออกจากที่นั่นเพื่อไปสู่บ้านที่แท้จริงของเขานั่นก็คือท้องถนนที่แสนสกปรกของโคลัมเบีย ข่าวคราวของเปโดเงียบหายไปหลายปีชีวิตของเขาหมดไปกับการขอทานและลักเล็กขโมยน้อยเนื่องจากเปโดไม่มีความรู้และทักษะอาชีพแต่แล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เขาก็ถูกตำรวจโคลอมเบียจับข้อหาขโมยรถและขับรถข้ามประเทศเปโดได้รับโทษจำคุกแต่ไม่วายที่ต้องตกเป็นเป้าโดนนักโทษล่วงละเมิดทางเพศถึงสี่คนทำให้ความหลังครั้งยังเด็กของเปโดกลับมาอีกครั้งเขาจึงสาบานกับตัวเองว่าฉันจะไม่ให้ใครแตะต้องตัวฉันได้อีกสองสัปดาห์ต่อมาเปโดโดนเพิ่มโทษอีกสองปีในข้อหาขโมยรถระหว่างนี้เขาได้ทำการสังหารนักโทษร่วมห้องชายสามคนที่ล่วงละเมิดทางเพศเขาส่วนอีกคนอาการสาหัสปางตายซึ่งเปโดได้ใช้มีดทำครัวแทงไม่ยั้งทางการเห็นว่าเป็นการป้องกันตัวจึงไม่เอาผิดอะไร ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เมื่อเปโดพ้นโทษเขาก็พบว่าตัวเองเป็นโรคกลัวผู้หญิงและไม่สามารถสื่อสารกับพวกเธอได้ซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้จิตใจของเปโดเต็มไปด้วยกิเลสตัณหาผมเสียความบริสุทธิ์ตั้งแต่อายุแปดขวบผมกลัวผู้หญิงผมต้องตัดสินใจที่จะแก้แค้นในสิ่งที่ผมเคยโดนมาในอดีตผมจะไม่อยากว่าข่มขืนวัสติเหลืองผมจะบาบาโอบาบาเด็กผู้หญิงเหมือนที่ผมเคยโดนและต้องทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่จะให้บาบาอย่างเดียวก็ไม่ได้ถ้าเด็กไปแจ้งตำรวจมีสิทธิ์ติดคุกหัวโตแน่แต่ว่าคนตายพูดไม่ได้นี่เพราะฉะนั้นต้องฆ่าอสุรกายแห่งเทือกเขาแอนดีสถือกำเนิดโดยสมบูรณ์แบบแล้วหลังจากนั้นเปโดเริ่มออกตระเวนล่าเหยื่อไปทั่วทั้งเอกวาดอร์โคลัมเบียและเปรูส่วนใหญ่เขามักล่าเหยื่อที่เป็นเด็กหญิงเชื้อสายอินเดียนแดงเผ่าต่างๆของง่ายต่อการหลอกลวงนำไปสังหารและเป็นเผ่าที่สังคมไม่ค่อยสนใจอยู่แล้วแต่ว่าเหยื่อรายแรกของเขาไม่ง่ายมากนักเมื่อเขาเลือกเหยื่อเป็นเด็กหญิงชาวอินเดียนแดงเผ่ายากุโซตอนเหนือของเปรูอายุแปดขวบในตอนที่เขาลงมือสังหารชาวอินเดียนแดงผ่านมาเจอพอดีเปโดจึงโดนกระทืบและถูกจับขังไว้ที่หลุมลึกเพื่อจะฝังเขาทั้งเป็นอย่างไรก็ตามโชคยังเป็นของเปโดอยู่บ้างพอช่วงเวลานั้นมีหญิงสอนศาสนาชาวอเมริกันมาช่วยเขาพอดีเธอหว่านล้อมไม่ให้ชาวอินเดียนแดงฆ่าเปโดเพราะเป็นการกระทำผิดต่อพระเจ้าจึงทำให้ชนอินเดียนแดงใจอ่อนและส่งให้ทางการเปรูตัดสินแต่ว่าทางการในตอนนั้นไม่ค่อยสนใจเรื่องการตายของเด็กหญิงอินเดียนแดงมากนักทำให้เปโดมีโทษแค่เนรเทศกลับไปที่เอกวาดอร์เท่านั้น เมื่อกลับมาถึงเอกวาดอร์ เปโดรก็ออกล่าเหยื่ออีกครั้ง และข่าวเรื่องเด็กหญิงหายสาบสูญก็เกิดขึ้นจำนวนไม่น้อยในสามประเทศที่เปโดรท่องเที่ยวนั่นก็คือ เอกวาดอร์ โคลอมเบีย และเปรู แต่ทางการสรุปในตอนนั้นว่าเป็นเพราะการค้ากามในละตินกำลังเติบโตขึ้นต่างหาก เดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ในเมืองแอมบาโตที่เอกวาดอร์ ทางการเริ่มหันมาสนใจคดีคนหายอีกครั้ง เนื่องจากมีซากศพเด็กหญิงสี่ศพปรากฏตัวขึ้น เมื่อชันสูตรก็พบว่ามีใครบางคนจงใจซ่อนศพ แต่เรื่องนี้ก็เงียบหายไปจนกระทั่งช่วงกลางปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มีแม่ลูกคู่หนึ่งเดินซื้อของอยู่ในตลาดนัดโลซา แต่แล้วเธอก็พบว่าลูกสาวมาริอาวัย สิบเจ็ด ปีหายตัวไป ด้วยความตกใจจนเสียสติ เธอวิ่งไปทั่วตลาดและตะโกนเรียกหาลูก จนมีคนบอกว่าเห็นลูกสาวของเธอเดินออกนอกตลาดไปกับชายแปลกหน้าคนหนึ่ง เธอจึงพาชาวบ้านตามล่าชายแปลกหน้าคนนั้น ด้วยความช่วยเหลือของชาวบ้าน มาริอาจึงปลอดภัย ส่วนชายแปลกหน้าคนนั้นก็ถูกจับได้และโดนรุมกระทืบก่อนที่ตำรวจจะมาถึง แน่นอนว่าชายแปลกหน้าคนนั้นก็คือเปโดร อลองโซโลเปสตอนที่เขาถูกจับ เปโดรพูดจาไม่เป็นภาษาคน จนตำรวจเกือบเชื่อว่าพวกเขาคงจับคนบ้ามาแน่ๆ เมื่อนำตัวไปให้สำนักงานใหญ่ เปโดรก็ไม่ให้ความร่วมมือใดๆทั้งสิ้น ตำรวจจึงคิดแผนให้เปโดรเอ่ยปากสารภาพ โดยให้เจ้าหน้าที่ปลอมตัวเป็นบาทหลวงในท้องถิ่น สวมชุดนักโทษให้เข้าไปอยู่ในคุกด้วยกัน เพื่อให้เปโดรเอ่ยปาก ซึ่งแผนนี้มันก็ได้ผล เพราะเปโดรเริ่มเชื่อใจบาทหลวงปลอม จนเขาสารภาพบาปทั้งหมด ซึ่งเขาบอกว่าผมสังหารเด็กหญิงกว่า สามร้อย คน หนึ่งร้อยสิบ คนในเอกวาดอร์ หนึ่งร้อย คนที่โคลอมเบีย และร้อยกว่าคนที่เปรู ผมชอบเด็กหญิงเอกวาดอร์นะ เพราะพวกเธอสุภาพและเชื่อใจคนง่ายมาก แถมบริสุทธิ์ด้วย ไม่เหมือนเด็กหญิงโคลอมเบีย ด้วยจำนวนเหยื่อที่มาก ตอนแรกตำรวจเอกวาดอร์แทบไม่เชื่อเรื่องที่เปโดรเล่า แต่เมื่อประสานงานกับทางเปรูและโคลอมเบีย พวกเขาก็เริ่มเชื่อบ้างแต่ไม่มากนักจนเปโดรทนไม่ไหวจึงขออาสาพาไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง ตำรวจไม่มีทางเลือกก็ต้องไป เพียงไม่กี่วันที่รับสารภาพ เปโดรในสภาพโซ่ตรวนก็ถูกนำตัวไปชี้จุดตามที่เกิดเหตุต่างๆ เริ่มจากซอกหลืบใกล้เมืองแอมบาโต ตำรวจพบศพเด็กหญิงอายุ แปด ขวบและ สิบสอง ขวบ รวม ห้าสิบสาม ศพนอกจากนี้ เปโดรยังพาตำรวจไปดูตามจุดกว่า ยี่สิบแปด แห่ง แต่พวกเขาไม่พบศพเพิ่มเติม จึงสันนิษฐานว่าอาจเป็นเพราะสัตว์มากัดแทะ หรือไม่ก็ถูกภัยธรรมชาติพัดพาไปที่อื่น ทันทีที่มาศูนย์บัญชาการ เปโดรถูกตั้งข้อหา ห้าสิบเจ็ด กระทง แม้เขาจะสารภาพว่าสังหารไป หนึ่งร้อยสิบ คนก็ตาม ส่วนเรื่องราวการพิจารณาคดีของเปโดร ตำรวจไม่ต้องการเปิดเผยให้คนภายนอกได้รับรู้ แต่ว่าปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เปโดร อลองโซ โลเปส ถูกตั้งข้อหาฆ่าคนมากกว่าหนึ่งคน และพิพากษาให้จำคุกตลอดชีวิต ซึ่งเขามีสิทธิ์ไต่สวนอีกครั้งที่ศาลในโคลอมเบียและเปรู ที่น่าเหลือเชื่อคือชีวิตของเปโดรยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะว่าประเทศเอกวาดอร์ไม่มีโทษประหารชีวิต เขาจึงได้ถูกปล่อยตัวออกจากคุกในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ปล่อยมาเพื่อ เนื่องจากทางการเอกวาดอร์ไม่ส่งตัวเปโดรไปรับโทษที่โคลัมเบียและเปรู เพราะว่าทั้งสามประเทศนี้ไม่มีการตกลงกันในเรื่องส่งผู้ร้ายข้ามแดนในวันที่เปโดรถูกปล่อยตัว เขาถูกถ่ายด้วยสถานีโทรทัศน์สถานีหนึ่ง ภาพของเขาในตอนนั้นมีแต่รอยยิ้มเต็มไปด้วยความสุข ระหว่างทางเต็มไปด้วยฝูงชนที่โกรธแค้น บางคนเป็นญาติของเด็กหญิงที่ตาย บางคนร้องไห้ บางคนโยนก้อนหินใส่เขา แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มากั้นไว้ รายงานล่าสุดของตำรวจในปี สองพันสอง บอกว่าพบเห็นเปโดรในเมืองหนึ่งในประเทศอาร์เจนตินา เขาปะปนอยู่กับผู้อพยพ และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบเห็นเขาอีกเลย ครอบครัวของเหยื่อพากันตั้งรางวัลกว่า สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ให้กับใครก็ตามที่สามารถจับตัวเปโดรได้ บอกได้คำเดียวเลยว่า อยู่ยากละบัดนี้ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของเปโดร อลองโซ โลเปส ชายผู้ที่มีฉายาอสุรกายแห่งเทือกเขาแอนดิส ผมก็ไม่เข้าใจว่าฆ่าคนขนาดนี้ปล่อยออกมาทำไม และถ้าเนื้อหาส่วนไหนที่ผมพูดออกไปแล้วไม่ถูกต้องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วเจอกัน